อรดีมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับ
แลนแล้วพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ซอนะคะ
น้ำนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองหมอแค่ดินแดนพระเจ้าใหญ่สองสูง เดินตามความฝันจากบ้านมานั้นด้วยใจหมายมุ่ง ขอผู้ใหญ่สองสูงโปรดเมตตา อย่าเดิน
เป็นกำลังใจให้ซอนะคะเปล่า มาเรียนสองงานสามงานสอบกันมาแบบเมื่อยๆนะคะ รองเท้ากับใส่ท่านในแล้วอยู่พี่น้อง วันนี้ซอวิ่งหลายงานมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พันผ้าบูชาด้วยความตั้งใจ รักพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสมสูงขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุงเส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตาจากปัญญาเริ่มต้นมาจากสีกระดูก โรงเรียนเช้าชวนไปประกวดแข่งวงดนตรีชิงชาสวรรค์และคณะได้ออกทีวียืนบนเวทีจุดประกายให้ดี ขอเสียงด้วยจ้า ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ ฉันจำได้เส้นทางของสาวหมอลำได้เวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านรู้ยังจดจำและเคยประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืม ไม่ลืมแต่ เสียงลำใจแค่อ่อนอ่อนเอาเสียงลำอ่อนอ่อนของคนใหม่พระเจ้าใหญ่ไปได้ทะเลแพ้น้ำสุขอยู่และโดนอายุได้เป็นวงงานขอให้ได้ทำกันเพื่อพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมรักคุณขอพระกรุณาอย่าลืมเด้ออย่าลืม อย่า ได้กี่ใบ ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ เดินแค่ไหนเส้นทางสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟน เสียงใช้แค่อ่อนอ่อนเอาเสียงอ่อนอ่อนขอขอไปพระเจ้าใหญ่เวลาไทยแพ้น้องสยโยให้ลงคอยอายุนั้นอยู่ในวงการขอให้อย่าดังแรงเลยพลังเพื่อช่องที่แอนอรดีไม่ลืมนะคุณขอให้อรุณอย่าลืมเด้อ ขอ แฟนกรุณ อย่าลืมเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง อุบลราชธานีเมื่อวานนี่ก็อยู่ว่านนี่นี่ล่ะ
เออ
เออ แล้วก็ย้อนกลับไปร้อยเอ็ดก่อนมาไป มื้อนี้มีสามงาน
อ่ะ
อันนี้งานที่สาม มาหันก็สิทราบว่าเป็นยังได้ขอแต่งหน้าใหม่ได้นี่
เอาก็ได้แซงไหม
มันยื้อแล้วมันบ่ได้แล้ว
มันหลายงาน
หลายงานแล้วเมื่อกี้เพิ่งลงเวทีอยู่ทางอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษตีหนึ่งนะคะแล้วก็เฝ้าตีรถมาหนีมาหาพี่น้องทางวัดผา พี่น้องก็ถามกันหลายว่าสิมาย่ำใดก็ให้คำตอบบ่ได้เพราะว่าบ่รู้ว่าสิมาหอจากโมง
มาแค่แน่นอนมือนี่
เออ มาแท้แน่มาแล้วบ่มีหยังเตยอย่างเดียวจวดเลยจ้า
เออ